คุณผู้ชมคะส่วนช่วงนี้นะคะจะพาไปดูค่ะในการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัย โดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยที่ยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในเขตเมืองหรือว่าชุมชนชนบทก็ตามค่ะ โดยสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชน หรือว่าพอช.เดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเต็มที่นะคะ อย่างเช่นโครงการบ้านมั่นคง ความคืบหน้าจะเป็นยังไงติดตามได้นะคะ ส่วนเราสองคนและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มีข้อเท็จจริงอันเป็นที่ยอมรับร่วมกันว่าความไม่มั่นคงในที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกินของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งในพื้นที่เมืองและชนบทยังคงเป็นปัญหาใหญ่และเป็นต้นทางของความไม่เท่าเทียมกันในการจัดการทรัพยากรที่นำไปสู่ปัญหาด้านอื่นๆตามมามากมาย ขบวนองค์กรชุมชนในเมืองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันแก้ไขปัญหานี้ตามโครงการบ้านมั่นคงซึ่งดำเนินงานต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2546 เพื่อแก้ไขปัญหาความไม่มั่นคงด้านที่อยู่อาศัยทั้งในเมืองและชนบทโดยเริ่มจากเครือข่ายชุมชนสำรวจข้อมูลผู้เดือดร้อนจัดตั้งคณะกรรมการพัฒนาระดับเมืองตำบลที่มีองค์ประกอบจากชุมชนท้องถิ่นและหน่วยงานภาคีต่างๆส่งเสริมการรวมตัวเป็นกลุ่มออมทรัพย์ออกแบบวางผังชุมชนก่อสร้างบ้านและระบบสาธารณูปโภคพัฒนากลุ่มสหกรณ์สู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่มากกว่าบ้านได้แก่การจัดสวัสดิการชุมชนดูแลคนทุกช่วงวัยส่งเสริมอาชีพปรับปรุงสภาพแวดล้อมและสร้างพื้นที่สีเขียวปัจจุบันดำเนินการแล้วใน 2,241 ชุมชน 116,179 ครัวเรือน สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนร่วมกับขบวนองค์กรชุมชนเจรจาปรึกษาหารือกับหน่วยงานรัฐเจ้าของที่ดินอาทิการรถไฟแห่งประเทศไทยสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.กรมธนารักษ์กรมเจ้าท่าและกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ดูแลพื้นที่ป่าชายเลนจัดทำที่อยู่อาศัยนำร่องเพื่อสร้างความมั่นคงในที่อยู่อาศัยของผู้เดือดร้อนในที่ดินของรัฐเหล่านี้อย่างเป็นรูปธรรมในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ที่เทศบาลตำบลเวียงสวยอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายชาวชุมชนส่วนใหญ่มีความไม่มั่นคงในเรื่องที่อยู่อาศัยสภาองค์กรชุมชนเทศบาลตำบลเวียงสวยร่วมกับพอช.และเทศบาลตำบลเวียงสวยจัดตั้งคณะกรรมการบ้านมั่นคงเทศบาลตำบลเวียงสวยขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกินจำนวน 277 ครัวเรือนในเขตเทศบาลตำบลเวียงสวย
ชุมชนในเขตเทศบาลเวียงสวยของเรามีปัญหาเยอะมากที่อยู่อาศัยเป็นเขตป่าสงวนทั้งระบบสาธารณูปโภคการพัฒนาลำบากเพราะว่าชุมชนในเขตเทศบาลเวียงสวยของเราเนี่ยเป็นชุมชนที่ ห่างไกลตัวเทศบาลตำบลเวียงสวยแล้วเป็นชุมชนชาวไทยภูเขาและก็ชาวไทยพื้นเมืองสภาองค์กรชุมชนเทศบาลตำบลเวียงสวยเริ่มภารกิจแรกในการแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินทำกินที่อยู่อาศัยให้กับพี่น้องโดยร่วมมือกับหน่วยงานป่าไม้หน่วยงานของภาครัฐในการจัดการปัญหาที่ดินในโครงการการจัดการที่ดินแนวใหม่เมื่อปี 2557 เกิดแผ่นดินไหว 6.3 ริกเตอร์มีการจัดตั้งศูนย์จัดการภัยพิบัติชุมชนขึ้นมาเจ้าที่พอช.เข้ามามีบทบาทมากได้ระดมเครือข่ายบ้านมั่นคงเข้ามาช่วยซ่อมสร้างบ้านเรือนให้กับราษฎรสำหรับงบประมาณที่พอช.สนับสนุนก็คือโครงการบ้านมั่นคงชนบทเมืองเวียงสวยสนับสนุนให้มีการก่อสร้างระบบสาธารณูปโภคไฟฟ้าประปาและก็ถนนและก็ศูนย์ฝึกอาชีพสร้างความมั่นคงทางรายได้ให้มีความยั่งยืน
ชุมชนชาวแพริมแม่น้ำสแกกรังอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีเป็นชุมชนเรือนแพแห่งสุดท้ายของประเทศไทยแต่ปัจจุบันมีสภาพเรือนแพทรุดโทรมจังหวัดอุทัยธานีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวม 16 หน่วยงานจึงร่วมกันพัฒนาที่อยู่อาศัยชาวชุมชนเรือนแพและมีแผนที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตปรับภูมิทัศน์เพื่อพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
ในส่วนของพอช.เนี่ยเรามาเน้นหนักในเรื่องของการ พัฒนาเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับซึ่งมีอยู่ 122 แพ ในเฟสแรกก็คือ 44 แพก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะทำให้เสร็จกุมภาน่าจะเสร็จหมดส่วนที่ 2 ก็คือที่พอช.จะเข้ามาสนับสนุนก็คือเรื่องของการพัฒนาอาชีพแล้วก็เรื่องของการจัดระบบการอยู่ร่วมกันของชุมชนนะครับซึ่งเราก็พยายามที่ทำให้พี่น้องชุมชนชาวแพเนี่ยเขาได้มีการรวมตัวกันรวมกลุ่มกันจะมีการทำเป็นกองทุนที่จะมาดูแลกันเองภายในจะมีการทำเป็นเรื่องของแพท่องเที่ยวเป็นโฮมสเตย์ในอนาคตด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนอกจากเรื่องของบ้านแล้วก็จะไปเน้นย้ำให้เกิดการสร้างระบบคนระบบชุมชนแล้วก็เรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตเรื่องอาชีพในมิติต่างๆขึ้นมาด้วยครับ
นอกจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะร่วมกันพัฒนาชุมชนชาวแพสแกกรังแล้วช่างชุมชนจิตอาสาของโครงการบ้านมั่นคง 40 คนจาก 20 จังหวัดได้มาร่วมกันซ่อมสร้างเรือนแพให้แก่พี่น้องชาวสแกกรังด้วย
พี่น้องคนจนเนี่ยทั้งคนจนเมืองคนจนชนบทเนี่ยเป็นพี่น้องเรา ถึงเราจะทำมาหากินแต่ว่าเราต้องมีจิตอาสาเพื่อจะมาช่วยพี่น้องสร้างบ้านแม้แต่หรือแพเองหรือว่าแม้แต่บนดอยหรือแม้แต่ชุมชนเมืองเนี่ยเราก็ต้องพยายามที่จะไปช่วยพี่น้องให้บ้านอยู่แบบมั่นคงอย่างเงี้ยหลายๆพื้นที่
ผลกระทบจากมาตรการควบคุมการแพร่กระจายของไวรัสโควิด -19 ทำให้มีการปิดห้างร้านและสถานบริการทำให้ประชาชนต้องขาดรายได้โดยเฉพาะคนจนในเมืองที่มีอาชีพหาเช้ากินค่ำเครือข่ายโครงการบ้านมั่นคงและองค์กรชุมชนต่างๆจึงรวมกันเป็นเครือข่ายองค์กรชุมชนสู้ภัยโควิด -19 ขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือพี่น้องในชุมชนด้านต่างๆรวม 254 ชุมชนในกรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียง
จริงๆแล้วโควิดที่เกิดเนาะเราใช้งบประมาณ 3 ตัวนะคะในการบูรณาการกัน กองที่ 1 เป็นกองทุนสวัสดิการวลบาทของเขตวังทองหลาง กองที่ 2 เป็นงบสภาองค์กรชุมชนเขตวังทองหลาง งบที่ 3 เป็นสถาบันกองทุน ชุมชนเขตวังทองหลาง แล้วมาผลิตเป็นเจลบ้างเป็นผ้าปิดจมูกบ้างนะคะ เป็นการอาหารกลางวันที่เราช่วยเหลือพี่น้องในเบื้องต้นนะคะระยะที่ 2 เรามาทำแปลงผักเพื่อดูแลพี่น้อง 2 เราทำบ่อเลี้ยงปลาดุกมาเป็นอาหารที่เราจะช่วยเหลือพี่น้องได้ การบริหารจัดการเฉพาะของเมืองวังทองหลาง เราช่วยเหลือทั้งหมด 16 ชุมชนในซอยราม39 กับในของเขตวังทองหลางทั้งหมด เราทำวันละ 500 กล่อง แต่ถ้าเป็นครัวชุมชนทั้งหมดมี 47 ครัวกลางมาจาก 22 เขต 2 เทศบาล จะมีครัวกลางของสลัมสี่ภาคกับศูนย์คนไร้บ้าน ศูนย์ประสานงานวังทองหลางรวมใจสู้ภัยโควิดตอนนี้เราตั้งมาเพื่อโควิดโดยเฉพาะนะคะ หลังจากนั้นมาเนี่ยสิ่งที่เราได้เนาะสิ่งที่เราเห็นนี่ก็คือ 1 เรามีจิตอาสาเพิ่มนะคะ 2 เรามีคนทำงานในเมืองเพิ่ม 3 เราเห็นการแบ่งปันน้ำใจซึ่งกันและกัน เพราะนั้นเรานำวิกฤตตัวนี้มาสร้างโอกาสนะคะ สร้างโอกาสในการสร้างคนสร้างพลังรวมคนแล้วก็ทำความดีร่วมกันค่ะ
ทั้งหมดนี้ถือเป็นตัวอย่างของความร่วมมือเพื่อแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยของประชาชนที่มีรายได้น้อย เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความเป็นธรรมทางสังคม และเป็นที่อยู่อาศัยสำหรับทุกคนเพื่ออนาคตเมืองที่ดีกว่าเดิม
ลดทันที